มาตรงน้ำหาปลาเรา วัดเนี่ยไปยังไง อยู่บนเหรอ มันก็บอดแห้งอยู่ อยู่มั้งผมว่า บ่ต่ำขาด บ่ทันขาดเนาะ ฮอดแหฮอดน้ำไหม
โอ้ มันลึกขนาดนั้นเลย ทำอะไร
โอ้ ปลานี่ ปลายี่สก ไม่ได้ เร็วเร็วเร็ว
ปลาต้องแรงขนาดไหนอะ
อย่าเพิ่ง แรงมากเลยนี่
กลัวขาดต้อง
ดู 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 ไผ่ ไผ่นั่น แม่น ไผ่ปลานี่ น้ำ เห็นไหม
ผมขอลองจับไปที่ปลาซิว
ลากออกมา เป่ายกขึ้น
ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา
รอปลาดึงก่อน เดี๋ยวผมจะดู
โอ้ หางปลานี่ บักใหญ่เลย
ปลาจับหางปลาได้เหรอ
ดูน้ำ ดูจระเม็ด มาดู มาดู
ทำไมไม่เอากะละมังไปรอง
ดู
ปาด
มันจะดีดนะน่ะนะ
ตุ่มเข้ามา
ระวัง ระวัง
เอาแหห่อตุ่มไว้ลูก เอาแหอันในมือนั่นลงตุ่มไว้ มันขาด
อู้ อู้ แรงเยอะแท้
บอกแล้วไม่เชื่อ เห็นไหม เจ็บไหมลูก
ระดับดึงเลย ดู โอ้ my god แผลเลย
เอากะละมังหน่อยไหม ไปห่อเอาขึ้นหน่อยไหม
เอาขึ้นนี่แหละ
ขาแตกเลย
ไหน
ดู
โอ้โหเลย
ก็ยังว่าปลาจาระเม็ดมันแรง
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ขาแตกปวด โอ้ อื้อหือ
ขึ้นมาให้หมาม้าดูดิ
ไหน
ชุดมันแตก
โอ้โห น้ำลองดู ดู ผลงานเรา
สุดยอด เข่าแตกเลย
ดู
เข่าแตกแล้ว เป็นไง แรงเลยดู
จระเม็ดตัวเดียว
กี่กิโล
น้ำมาดู ประมาณ 6 โล
แต่ขาโคตรเจ็บเลยตอนเนี้ย
6 โลได้ไหมนี่ ดู ตัวเดียว เป็นไงครับ อาหารเมนูเรานี้ สุดยอดเลย
เข่าแตกเลย
ดูเข่าแตกเลยน้ำ ถูกเงี่ยงมัน ดู บาดแผลของการจับปลา นี่ไงครับ ตัวเดียว ดูตัวคน ยังไง
โอ้โห ดูฟัน
ดูฟันมันครับ ดูฟันมัน จาระเม็ด
โอ้โห
น้ำจืด ตัวนี้จ้องมาหลายวันแล้ว ได้แล้ววันนี้สมใจอยากแล้วครับ